สวัสดีครับทำนาต้นทุน 500 บาทนะครับ เป็นอย่างไรนั้นเรามาพูดคุยกันนะครับ ต้นทุนแรกนะครับ เราไถ 3 รอบ ในพื้นที่ 4 ไร่นะครับ 4 ไร่กว่าๆนะครับ เราไถครั้งแรกใช้น้ำมัน 100 บาท ไถครั้งแรกก็คือไถกบต่อสั่ง นะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว เราก็จะไถกบต่อสั่งเอาไว้ ไถครั้งที่2นะครับ ช่วงฝนลงครั้งแรกหรือว่าเดือนเมษา เราจะไถครั้งที่2ก็คือไถ กำจัดวัชพืชนะครับ เพื่อ รอฝนมานะครับ ไถครั้งที่3นะครับ ก็จะเป็นการไถหว่าน ตรงนี้เราจะใช้น้ำมัน ครั้งละ 100 บาทสำหรับรถไถเล็กนะครับ แล้วก็ 200 บาทเมล็ดพันธุ์เราไม่ได้ซื้อนะครับ เราเก็บเอาไว้ เป็นมูลค่าประมาณ 200 บาท นะครับ อันนี้ก็คือหว่านได้เลย เป็นต้นทุนของขณะนี้คงจะเหลือต้นทุนในการเก็บเกี่ยวอีก 4 ไร่นั้นก็จะเป็นต้นทุนเพิ่มในอนาคตต่อไป นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชม หมุนรอบตัวเลยนะครับ บริเวณนาข้าว ของเรานะครับ ปีนี้ เราทำแบบ ประหยัดนะครับ ปุ๋ยไม่ต้อง พี่น้องสังเกตเอานะผมหมุนรอบตัวเลยนะครับ คะนาของผมนั้นจะเป็น ปลูก ต้นยูคานะครับ สวยมากเลยนะครับ ปีนี้ภูมิใจในฝีมือ ก็จะไปถึงต้นยูคา ด้านหลังนู้นนะครับ ไม่ใช่สองต้นนี้นะครับ นาข้าวปีนี้ เป็นข้าวเหนียวกข6นะครับ สวยครับปีนี้สวย ข้าวสวยมากครับ ภูมิใจครับภูมิใจ ทำนาแบบ ลดต้นทุน ครับเป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้ไปชม ผลผลิตที่ผ่านมานะครับ ในงบประมาณ 500 บาท นะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ถ้าใครสนใจก็ลองทำดูได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ